คันนี้มันขับยากหน่อยนะบิงอ่ะบิงลองดิบิงจะขับได้ไหม คันนี้มันขับยากเพราะว่าเพราะว่าตรงปุ่มตรงเนี้ยมันขยับตรงนี้มันก็จะเลี้ยวขยับตรงนี้มันก็จะเลี้ยวน้องบิงต้องขยับสองอันเลยนะ อ่ะนี่ตัง เอานะครับดูซิว่าบิงจะขับเป็นไหม เฮ้ยเฮ้ยบิงขับเป็นด้วย อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องไบร์ทจะมาฝึกขับรถ ไปฝึกขับรถกันนี่เอาตังไป ไปเอาตังเหรียญเดียว ไปไปฝึกขับรถฝึกขับรถ หนูก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะขับรถยนต์ขับรถขับรถอะไรดีไปดูไปเลือกไปเลือกเลยไปเลือกไปเลือก ว้าวเฮ้ยรถเต็มเลย อ๋อหนูจะฝึกขับรถแบบนี้ไบร์ทไบร์ทขับเป็นหรือเปล่า ขับเป็นเหรอเอาอันไหนเนี่ยสรุปแล้วจะเอาอันไหน
สีชมพู
สีชมพูโอเคไปขึ้นเลย
ว้าว
ต้องค่อยๆขับนะหนูต้องขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอเคขึ้นแล้วหยอดได้ ติ้ง ไป เอ้ยเอาไปขับรถได้ เอ้ยเออต้องเอาเลื่อนไปข้างหน้าสองอัน อ๋อมันขับง่ายเหมือนกันนะ
Oh no!
อ๋ออ๋อเลี้ยวอย่างนี้ <laughs> เฮ้ยขับอีกแล้ว อ่ะไปเดินหน้าไปเลย เดินหน้าไปแล้ว อ๋อไปเลี้ยวกลับมาหาพ่อด้วย ปืน เฮ้ยถอยหลังเดินหน้า โอ้ยดูตูดดิ โอ้โห ไหนขับมาหาพ่อหน่อย โอเคเก่งมากไปเริ่มขับเก่งแล้วเหรออ่ะหยุด ถ้าหยุดก็ปล่อยมือก็ได้ถ้าปล่อยมือมันก็จะหยุดเห็นไหม ไปเริ่มขับเก่งแล้วเหรอสนุกไหม นี่อันนี้นะครับอันนี้ถ้ากดอันนี้อันเดียวมันจะเลี้ยวกดอันนี้อันเดียวมันก็จะเลี้ยวถ้าถ้ากดสองอันน่ะมันจะตรงมันจะตรงเลยเห็นไหม หรือหนูขับมอไซค์มั้งไหม
ทำไมอ่ะ
มอไซค์คันไหนน่ารักนี่คันนี้ก็น่ารักนะ
เป็นรูปกระต่ายเหรอ
อ่ะอ่ะลองขับมอไซค์ให้เพื่อนๆดูหน่อย มอไซค์คันนี้มันใช้เลี้ยวง่ายไงเลี้ยวเหมือนจักรยานไงเออมันเลี้ยวเหมือนจักรยาน มีไฟด้วยใช่มีไฟหวีว่อด้วย
ไหนอ่ะ
อ่ะหยอดเลยลูกอันบนใช่ โอเค นี่ไปแล้วแต่ว่ามอไซค์มันวิ่งช้า คันคันนั้นมันคันนั้นเจ้าหมูน้อยมันวิ่งเร็วใช่ไหม เฮ้ยน้องบิงมาขับไปหาน้องบิงเลยเออขับไปหาน้องบิงได้ เร็วเร็วเร็ว นู่นน้องบิงมาอยู่ตรงโน้น <laughs> ไปเห็นน้องบิงยัง นู่นไงน้องบิง คันนี้มันขับช้าไปลองกดปุ่มเนี่ยมันจะได้วิ่งไวอ๋ออันนี้มันเป็นปุ่มแต่ลองกดดิปุ่มอันนี้อะไร ไป เฮ้ยบิงขึ้นรถไปกับพี่ไบค์เหรอลูก อ๋อบิงขึ้นรถกับพี่ไบค์ คันนี้มันขับยากหน่อยนะบิงอ่ะบิงลองดิบิงจะขับได้ไหม คันนี้มันขับยากเพราะว่าเพราะว่าตรงปุ่มตรงเนี้ยมันขยับตรงนี้มันก็จะเลี้ยวขยับตรงนี้มันก็จะเลี้ยวน้องบิงต้องขยับสองอันเลยนะ อ่ะนี่ตัง เอานะครับดูซิว่าบิงจะขับเป็นไหม เฮ้ยเฮ้ยบิงขับเป็นด้วย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบิงขับเป็นหนูดันแล้วลูกดันสองอัน โอเคไปหาแม่กิฟเลย เอ้ยบิงขับเป็นด้วย ให้พี่ไบค์ช่วยขับไหมลูกให้พี่ไบค์ขับให้ไหมให้พี่ไบค์ขับให้ไหมอ๋อคันนี้มันแรงไปหาแม่กิฟเลย ขับไปหาแม่กิฟได้ไหม
Here a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a pig.